ตรีท่านที่ปรึกษาที่ปรึกษาพิเศษ ท่านประธานสภา ท่านรองประธานสภา และท่านสมาชิกตำบลเสลภูมิ และหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน เรียนเชิญขึ้นบนเวทีกราบเรียนเชิญครับ
นายกกิติพงศ์ของเรานะคะ ตามด้วยท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมินะคะ ท่านพรสวรรค์เสรีรัตนกุลค่ะ ท่านรองนายกนะคะ ท่านนันทวันอิสระนะคะ ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ ท่านรองนายกนะคะ ท่านเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิ ท่านนวรัตน์ตีทวัฒน์ค่ะ ค่ะท่านประธานสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินะคะท่านสุภักดิ์บัวระบัดค่ะ ท่านสุภักดิ์นะคะท่านประธานสภาเทศบาลนะคะท่านรองประธานสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินะคะท่านสุภชาติอนันตวุฒิค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินะคะท่านนิติพงษ์สนธาธรค่ะด้านหลังนะคะพี่น้องคะอยู่ด้านหลังนะคะคุณลอๆนะคะ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินางสาวนภาพรแสงวุฒิค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมิร้อยตรีวานิชแสนกำแพงค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินายวีรวัฒน์ภาคมฤคค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินายเกียงศักดิ์เพ็งพาราค่ะคุณพ่อเกียงศักดิ์นะคะด้านหลังค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินะคะนางรัคนาเนียมรัตน์ค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินายวุฒิศักดิ์บุตรละครค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินายสุชาติบุตรเนียนค่ะคนหล่อๆด้านหลังค่ะ คุณหล่อๆคนนี้นะคะ และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมินายสุรพลนาเมืองรักค่ะ ด้านหลังนะคะและที่ปรึกษาพิเศษท่านนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมินายสุภักดิ์นินใหญ่ค่ะ และท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเขต2ท่านนรากรนาเมืองรักค่ะ และผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเสลภูมินะคะพันตำรวจเอกจตุรงค์มหิทธิโชติค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมนะคะท่านดร.ไพฑูรย์มนตรีค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเสลภูมิท่านนพดลศิรกิจค่ะ ท้องถิ่นอำเภอเสลภูมินะคะนางสาวชนันชิดาพิมพ์กูลสุขะค่ะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเลิงนะคะท่านสกลกลางชนีค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ ท่านนายกเทศบาลตำบลหนองหลวงนะคะท่านสวนศรีราชัยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเสลภูมินะคะนายสันติธรณีค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการกลุ่มงานบริหารปฐมภูมิและองค์รวมโรงพยาบาลเสลภูมินะคะนางการวจีจตุเทนค่ะตัวแทนโรงพยาบาลเสลภูมิค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมนะคะท่านเสนอจันทราค่ะ ท่านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเสลภูมินะคะท่านสุมิตรภูนากรมค่ะ ท่านผู้จัดการธกส.นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ และต่อไปนะคะขออนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการฝ่ายตัดสินริ้วขบวนแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 นะคะประกอบไปด้วย ท่านอาจารย์สมพรคุณธรรมค่ะท่านข้าราชการบำนาญค่ะ นางรุ่งทิวาธรณีนะคะข้าราชการบำนาญค่ะ ท่านดร.ปีวราคล้ายหนองสวงนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิค่ะ นางสาววราพรแสงดอกไม้นะคะครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเสลภูมิค่ะ นางเบญจรัตน์ศรีรกิจนะคะรักษาราชการแทนรองผู้อำนวยการโรงเรียนเสลภูมิค่ะ ต่อไปนะคะขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการฝ่ายตัดสินต้นเทียนพรรษาสวยงามประจำปี 2565 นะคะประกอบไปด้วยท่านอาจารย์สังวานสายโยธาข้าราชการบำนาญประธานกรรมการค่ะ ท่านอาจารย์วันชัยสังชัยนะคะข้าราชการบำนาญรองประธานกรรมการค่ะ นางกัญญวีศรีสาราข้าราชการบำนาญกรรมการค่ะ ท่านอาจารย์ภูเมศพรหมชัยนันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสหมิตรพิทยานะคะกรรมการค่ะ ท่านอาจารย์อโศกภักดีวุฒินะคะคุณครูโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมกรรมการค่ะ นางสาวชนันชิดาพิมพ์สุขะนะคะท้องถิ่นอำเภอเสลภูมิกรรมการนะคะท่านเป็นกรรมการในส่วนของการตัดสินต้นเทียนพรรษาด้วยนะคะ นางบังออนปิติศิวพัฒน์นะคะคุณครูโรงเรียนเสลภูมิค่ะกรรมการค่ะ นางสาวณัตยาพรนรชาญนะคะคุณครูโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมค่ะกรรมการค่ะ และ ท่านผู้อำนวยการสมรวรชินนะคะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาอัตตามอัธยาศัยอำเภอเสลภูมิค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
เชิญนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธี ประเพณีวันเข้าพรรษา อำเภอเสลภูมิประจำปีพุทธศักราช 2565 กราบเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านภูสิทธิ์สมจิตประจำแท่นเพื่อกล่าวเปิดนะคะและขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านกิติพงศ์พรหมชัยนันท์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพอย่างสูง กับผมนายกิตติพงศ์ พรหมชัยนันท์นายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิ ในนามของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเสลภูมิ ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ บริษัทห้างร้าน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งที่ท่านกรุณามาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนเข้าวันเข้าพรรษาอำเภอเสลภูมิประจำปี 2565 ในวันนี้ การจัดงานประเพณีแห่เทียน วันเข้าพรรษา อำเภอเสลภูมิได้จัดสืบเนื่องกันมาเป็นเวลา 80 ปี แล้วโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ของท้องถิ่นไทยเราให้คงอยู่สืบไปอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วม สร้างความรัก ใคร่สามัคคีในชุมชนท้องถิ่นและเป็นการสนองนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดให้เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปในระดับท้องถิ่นและในระดับประเทศเป็นการส่งเสริมการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มและเสริมสร้างความสามัคคีของคนไทยในสังคมให้มีความตระหนักในความรับผิดชอบ ต่อตนเองและสังคมและส่วนร่วม ในกระบวนการร่วมคิด ร่วมทำและร่วมประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อไป การจัดงานในครั้งนี้อำเภอเสลภูมิร่วมกับเทศบาลตำบลเสลภูมิ ได้จัดให้มีกิจกรรม2ประเภทคือการประกวดการแข่งขันริ้วขบวนแห่เทียนสวยงามและประกวดแข่งขันต้นเทียนพรรษาสวยงามซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนส่วนราชการต่างๆองค์กรภาคประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเสลภูมิกว่า 54 หน่วยงาน 22 หมู่บ้าน 1 ชุมชน แบ่งเป็น 9 ขบวนดังนี้ขบวนแรก ขบวนเกียรติยศของศูนย์วัฒนธรรมอำเภอเสลภูมิสนับสนุนโดย โรงเรียนเสลภูมิวิทยาคมตามด้วยขบวนของคณะกรรมการและสมาชิกของสภาวัฒนธรรมอำเภอเสลภูมิและกรรมการสมาชิกสภาวัฒนธรรมตำบลขวัญเมืองคณะกรรมการและสมาชิกสภา วัฒนธรรมตำบลกลาง คณะครูนักเรียนของโรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลเสลภูมิ ตามด้วยขบวนขององค์กรประชาชน ชุมชนคุ้มวัดต่างๆ 8 คุ้มวัด ดังนี้ ขบวนที่ 1 คุ้มวัดป่าขวัญเมืองประกอบด้วยหมู่ที่ 1 4 6 7 ตำบลขวัญเมือง และหมู่ที่ 6 ตำบลนาเมือง สนับสนุนโดยโรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิ โรงพยาบาลเสลภูมิ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเสลภูมิ และหมวดการทางอำเภอเสลภูมิ ขบวนที่ 2 คุ้มวัด เหนือประกอบด้วยหมู่ที่ 3 ตำบลกลาง สนับสนุนโดยโรงเรียนเสลภูมิ สำนักงานเกษตรอำเภอเสลภูมิ สถานีตำรวจภูธรเสลภูมิ สำนักงานสัตดีอำเภอเสลภูมิ โรงเรียนสหมิตรพิทยาและวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสลภูมิ 3 ขบวนที่ 3 คุ้มวัดศรีทองนพคุณ ประกอบด้วยหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 9 ตำบลกลาง สนับสนุนโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยอำเภอเสลภูมิ ศูนย์การศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเสลภูมิ สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาเสลภูมิ โรงเรียนวัดศรีทองนพคุณ ขบวนที่ 4 คุ้มวัดบูรพาประกอบด้วยหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 ตำบลกลาง หมู่ที่ 11 ตำบลขวัญเมือง สนับสนุนโดยที่ทำการปกครองอำเภอเสลภูมิ โรงเรียนเสลภูมิสามัคคี โรงเรียนศิลานคร วิทยา และโรงเรียนขวัญเมือง ขบวนที่ 5 คุ้มวัดโพไซบ้านดงประเสริฐ ประกอบด้วยหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 8 หมู่ที่ 9 หมู่ที่ 10 ตำบลขวัญเมือง สนับสนุนโดยโรงเรียนบ้านดงประเสริฐ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอเสลภูมิ โรงเรียนมูลนิธินิสิตวิทยา ขบวนที่ 6 คุ้มวัดมิ่งเมือง ประกอบด้วย หมู่ที่ 8 ตำบลกลาง สนับสนุนโดยโรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ ขบวนที่ 7 คุ้มวัดศรีสว่างบ้านตะไคร้ประกอบด้วยหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 10 ตำบลกลาง หมู่ที่ 5 ขวัญเมือง สนับสนุนโดยโรงเรียนบ้านตะไคร้ ขบวนที่ 8 คุ้มวัดเสลภูมิวนาราม ประกอบด้วยหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 11 ตำบลกลาง สนับสนุนโดยโรงเรียนเสลภูมิวิทยาสรรค์ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสลภูมิ สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาอำเภอเสลภูมิ วิทยาลัยเทคโนโลยีชาญพรเสลภูมิ และหจก.ราชามอเตอร์ งบประมาณสนับสนุนโดยเทศบาลตำบลเสลภูมิจำนวน 380,000 บาท เพื่อจ่ายดังนี้ 1 สนับสนุน องค์กรประชาชนคุ้มวัดต่างๆ 8 คุ้มวัด คุ้มวัดละ เป็นเงิน 360,000 บาท สนับสนุนขบวนเกียรติยศโรงเรียนเสลภูมิวิทยาคมจำนวน 20,000 บาท ประเภทเงินและของรางวัลได้รับการสนับสนุนจากบริษัทห้างร้านต่างๆ เพื่อจัดสรรเป็นเงินรางวัล2ประเภทกิจกรรม คือประกวดริ้วขบวนแห่เทียน และประกวดต้นเทียนพรรษารางวัลละเท่ากันดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศเงินรางวัล 7,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัล 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 รางวัล 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัล 3. รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัล 4. รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 4 เงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัล 5. รางวัลชมเชยมี 4 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรในโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานและพบปะพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเสลภูมิผู้มาร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาอำเภอเสลภูมิประจำปี 2565 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านรักษาราชการแทนนายอำเภอเสลภูมิ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิ ท่านหัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมิ ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน แขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเสลภูมิทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษา อำเภอเสลภูมิประจำปี 2565 ในวันนี้ ผมคิดว่าวันนี้ก็คงเป็น ปีเริ่มต้นหลังจากที่เราหยุดมาชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด ผมว่าเทศกาลดีๆอย่างนี้ก็คงจะถูกระงับไปในช่วงนั้น และวันนี้ก็เป็น ช่วงครั้งแรกที่เรากลับมา จัดกิจกรรมต่างๆที่เป็นกิจกรรมที่ดีและเป็นกิจกรรมเรื่องของการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีของพื้นที่เรา วันนี้เนื่องจากสภาพอากาศก็ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ ทราบว่าน้องๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยยืนมานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะรวบรัดเลยแล้วกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านเลย ทุกๆคนทุกๆภาคส่วนนะครับ ขอชื่นชมคณะผู้จัดงานตลอดจน พี่น้องประชาชนส่วนราชการบริษัทห้างร้าน ทุกแห่งนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลเสลภูมิ ภาคเอกชนชุมชน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการ คิดทำหรือจะลงรักษาไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นเราของท้องถิ่นของเรานะครับ ให้กับคนรุ่นหลังได้เล็งเห็นคุณค่านะครับ แล้วก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนในการร่วมจัดงานสืบสานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาอำเภอเสลภูมิ นะฮะแล้วก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าในชีวิต และธุรกิจการงานที่ดำเนินอยู่คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังหวัง แล้วก็หวังว่าสิ่งดีๆเหล่านี้คงจะมีคู่กับเสลภูมิ นะต่อไปนะครับจะเป็นถ้าไม่เกิดสถานการณ์การระบาดของโควิดขึ้นมาอีกสักก่อนนะครับผมคิดว่าสิ่งดีๆเหล่านี้น่าจะทำรงสืบไว้ให้ลูกหลานต่อไป วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับผมขอเปิดงานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาเสลภูมิประจำปี 2565 ณ บัดนี้ครับ
ครับผมลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีลั่นของชัยเพื่อเปิดงานครับกราบเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับผมเรียนเชิญท่าน กิติพงศ์พรหมชัยนันท์ครับนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่าราชการร้อยเอ็ดครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะ ท่านกรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอำเภอเสลภูมิอย่างยิ่งใหญ่และก็อลังการนะคะ เป็นของที่ระลึกนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิท่านกิติพงศ์พรหมชัยนันท์นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนี้ค่ะ ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพรวมค่ะท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านคณะผู้บริหารนะคะ ค่ะ เชิญค่ะเชิญทุกท่านถ่ายภาพนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณท่านผู้ว่าราชการอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านประธานในพิธีนะคะ เชิญท่านประธานนะคะพักผ่อนที่ศาลามาปานีตนะคะประรำพิธีนะคะ